เอาเลยสู้ๆจ้าขอบคุณครับผม วอเตอร์ฮอดครับพี่น้อง เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับผม น้องอ๊ะอายมาถึงหรือยังครับมาถึงแล้วครับ อันนี้รถบ้านพ่อจ๋าตอนนี้พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู่สุวรรณเด้อครับผมสวัสดีผม หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมาหอดงานเหรอครับพี่น้องอันนี้เป็นขั้วนะครับผม ขอให้มันหมานเด้อน้องเบิร์ดขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อง แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณนะครับแม่ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม เดินทางมาหอดแล้วครับพี่น้องอีบอยแม่ดูแลสุขภาพนำด้วยครับผม เวทีกำลังตั้งนะครับเจ้าของนอนหนึ่งสองสามสี่ เวทีตั้งเต็ม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องไซมอน เป็นว่าไซนี่
นี่แหละเทื่อที่สามแล้ว
<laughs> ใหญ่เทือที่สามแล้วพี่น้อง ใหญ่บอกว่าเทือที่สามแล้วพี่น้องไปเอาหายางเลาะปะ หายางเลาะขึ้นสะพานไปทางผุนไป เดี๋ยวพาพี่น้องสวัสดีครับลูกสวัสดีแม่ครับผม
มื้อนี้ใครมีบักม่วง
บักลากับพ่อบักนาบักลากับสีแหล่จังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ลากับสีแหล่จังหน่อยครับผม
บ่าวเบิร์ดใครมีบักม่วงมีน้ำใครบ่
ยังก่อนกินเลย แดนเซอร์กับมานอนใต้สะพานเหรอครับพี่น้องแต่ว่าไป
เพราะว่าคนนอนอยู่เฉย
ปีไก่มันสิเป็นหกหกหมดเลยเด้ แม่
อยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
คนมาอยู่ล่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่มีนาครับผม สวัสดีพี่มีนานะครับถึงเราบอลูกถึงเราครับสวัสดีจ้าลูกสวัสดีแม่ครับผมถึงงานแล้วครับฮอดพ่อหันครับแม่ ตอนนี้เวทีกระตั้งกำลังลงครับผม สวัสดีพี่อ้อนครับสวัสดีครับแชร์แล้วลูกแชร์แล้วครับขอบคุณนะครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง แดนเซอร์กับมานอนใต้สะพานเหรอครับสวัสดีครับบักลาสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อบอยครับ ครับสวัสดีพี่มีนาครับเจอกันนะฮะย่ำย่างก้าเจอกันครับเนี่ย สวัสดีลูกสวัสดีแม่อ้อยครับผม สวัสดีฟิวลูก หลานสาวอยู่รังสิตวันนี้ส่งหลานสาวไปดูหน้าเวทีแทนค่ะรางวัลด้วยค่ะขอบคุณนะครับผมสวัสดีลูกเบิร์ดหาน้อยลูกครับผมสวัสดีแม่สังเวียนนะครับปังปังมามาเงยนะจ้าขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่อ้อยครับผมอีหลาฮอดแล้วบ่จ้าอีหลาฮอดแล้วครับผม รถตู้จอดอยู่นี่เขาหันไปใส่ละ ครับก็ไปแล้ว เมื่อกี้รถตู้จอดอยู่นี่ครับ น้องอายมาแล้วนะครับสวัสดีครับสออนเล็บแต่ละคนนะ เพชรสาขาเดียวกันครับแม่ เพชรสาขาเดียวกันกับบอดนกครับผมทำกับหมูบอดนกครับ มาเนื้อหนาของคุณพี่อ้อนครับน้องอายมาเป่าจ้ามาครับ มานะครับผม ไปอยากอาบน้ำเลย
เดี๋ยวของไม่บ่
อาบน้ำเขาก็ไปย่างเล่นเมีย
เอาของไม่บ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 ่
อาบน้ำเขาก็ไปย่างเล่น
อาบ
ก็แล่งหาย่างเล่นครับพี่น้อง